เลืองผู้เท้าผู้นางในครั้งก่อนอยู่บริเวณอินทปัญธามีคนตัดฝืนผู้หนึ่งทุกให้เข็นใจที่สุดสายทุกคนนี้มีเมียผู้หนึ่งและลูกสาวสิบสองคนด้วยความทุกข์ยากหาอันเปรียบบ่ได้สายตัดฝืนจึงเอาลูกไปโพดยุป,ป่าเสีย นางทั้งสิสองคนนั่นก็ด้ันดอนสอนปลาไปจึงไปพบกับนางยักษ์ตัวหนึ่งซือว่ะสุนทลานางยักษ์มีลูกสาวคนหนึ่งซื่อวะนางกังหียักษ์แม่ไม้ได้นำเอานางทั้งสิบสองคนไปอยู่ในพาราสวังเพื่อให้อยู่กินกับลูกสาวของตน นางทั้งสิบสองได้อยู่ในวังกับนางยักษ์แม่ไม้เป็นเวลาหลายปีจนหญ่ขึ้นมาพอซอนสาวมือหนึ่งนางทั้งสิบสองคนเลยคิดพากันลักนี้นางยักษ์ก็ติดตามไปจนพบแล้วแต่นางสิบสองก็เข้าไปดีอยู่ในปากพญางวตัวหนึ่งเมื่อนางยักษ์กลับคืนนางสิบสองจึงออกเดินทางต่อไป นางสิบสองไปถึงนครหลวงซึ่งเป็นเมืองของถ้าวปาลุทเสนพญาองค์นี้เห็นนางทั้งหลยมีหูหางเนื้อกายจบงามพญาก็เอานางสิบสองมาเป็นมะเฮสีนางยักแม่ไม้เมื่อได้ทราบว่านางสิบสองเป็นเทวีของพญาปาลุทเสนก็ติดตามไป นางยักษ์จำแรงตัวเป็นนางมนุษย์ที่มีเนื้อการนุ่มน้อยและงดงามที่สุดแล้วก็เข้าไปในพระราชวังพญาปาลุทเสนเห็นนางก็ลงหักและเอานางเป็นอัคขามะเหซีตอนนั้นมาบดลน,นางยักษ์ตังตีเจ็บป,ป่วยอย่างหนักบ่กินเข้าและนม้มจนหางกายจอยพร้อมเหี่ยวแหงไปจึงบอกให้พญาปาลุทเสนผู้เป็นสามี ไปนำโมหนนางยักษ์ก็จำแรงกายเป็นแม่มอไปอยู่ข้างหน้าเมื่อมีคนใส่ไปหามันมันจึงถวยวะนางสิบสองเป็นคนเข็ดข่วงทาเจาะเอาตาของนางทั้งสิบสองมาสู้ควันให้นางสูนทลาผููเป็นอคามเฮซีของพญายแล้วไห้ขับไล่นางทั้งสิบสองออกจากพระราสวังไปนางสูนทลาจึงจะหายหนีทาบดังนั้นนางก็จะตายไปอย่างบ่ต้องสงสยัย ด้วยความลงหักนางยักษ์พญาปาลุทเซนจึงสั่งให้บ่าวัยเจาะตานางสิบสองแล้วเอาพวกเขาไปไว้ในถ้ำเล็กแห่งหนึ่งนางยักษ์เมื่อได้ตานางสิบสองมาสู่ควาให้ตนแล้วก็ส่งหน่วยตาทั้งหมดเมื่อให้ลูกสาวของตนทักษาไว้ที่เมืองไวยยาลปติ นาง12เมื่อได้จากพาราสวังของพญาปาลุทะเซนไปผู้ใดก็ถือพามุทุกคนต่อมาเมื่อนาง1ิสองเกิดลูกด้วยความอึดอยากพวกเขาจึงพากันจีกลูกอ่อนปั่นกันกินย้อนการเหตุกนอบายหรือว่าด้วยความเวทนาคงเบาวภัยพวกเขาเจาะเอาตานางล่าออกแต่ตา้ายเท่านั้นเมื่อนางทาง11 คนออกลูกและปั่นมาให้กินนางลาก,ก็เอาทอนไว้ภายรุ่นมาเมื่อนางออกลูกก็เอาเนื้อของลูกนางทั้งส1บดที่ทอนไว้นั้นแจกยายให้พวกเคยกินและบอกว่าเป็นพูดลูกของต้นนั้นตายและเปื่อยเน่าออกมาแต่ในท้องเมื่อต่อมามีไก่แม่ปลาตัวหนึ่งเอาเข้าเปลือกมาเลี้ยงเท้าน้อยและนางสิบสองวันละเล็กวันนั้น้อยบ่พอตาย เมื่อเท้าน้อยอยหญ่ขึ้นมานางลาก็อบอกเราเหตุการณ์เกี่ยวกับลูกของนางสูตรนาง11บพู้เป็นเอ่ยฟังว่าลูกของตนยังอยู่แต่และเมื่อเท้าน้อยออกจากทําไปเที่ยวตามบ้านไกล้เคียงไปตีไก่กับเด็กน้อยสาวบ้านพอตะเวนลงแรงฟูงเด็กน้อยสาวบ้านก็เอาเข้าและน้ำให้เท้าน้อยมาสู่นาง12บสกิน วันหนึ่งเท้าน้อยได้ไปลินมักฮุกมักสกาในนครหลวงซึ่งเป็นเมืองของพญาปาลุทเสนผู้เป็นพ่อของตนปาลุทเสนได้ทรงสาบว่าเท้าน้อยเป็นผู้สำนานในการลินมักสกาจึงเหียกเท้าน้อยมาลินมักฮุกสกาน้าพระองค์จึงไต่ถามถึงโคดวงเท้าน้อยได้ทูลต่อว่าตนเป็นลูกของนางจันทาปทุมนางลาของนางสิบเอ็ดพญาจึงหัวเป็นลูกของตน นับแต่วันนั้นต่อมาพญ,ญาปรุทเสนก็สักส่วนเท้าน้อยให้มาอยู่พลาส,สวังน้ำพระองค์เท้าน้อยก็มาตามความประสงค์ของพญ,ญาแต่เท้าน้อยก็ยังได้ลักลอบเอาเข้าวปลาอาหารไปเลี้ยงนางสิบสองอยู่บกขาดวันเมื่อเท้าน้อยมาอยู่น้ำพญ,ญาปรุทเสนแล้วพญ,ญาได้ตั้งเสยเท้าน้อยว่าพุทธเสนต่อมาบดลนางยักษ์ผู้จำแลงตัวเป็นอัคคามเฮซีของพญ,ญาปรุทเสน กกหู <K> oh <u> ว่าท้าพุทธเซนเป็นลูกของนางล่าจึงซอกขาเท้า,ทาน้อยด้วยอุบายเลกลนนางจึงแกงเเพชรป่วยอย่างหนักอีกแล้วทูลพญาปรุทเสนผู้เป็นพววัววะมีแต่ยาอย่างเดียวซึ่งอยู่ในเมืองไวญนลปฏิคือเมืองของตนเท่านั้นที่จะเอาชีวิตนางไว้ได้และผู้จะไปเอายานั้นก็ต้องแมนเท้าน้อยพุทธเสนคนเดียวที่สามารถไปได้ จึงจะสามารถเอาอยานั้นเมื่อพญาปาลุทศเสนทรงาราบดังนั้นก็ใส่เท้าพุทธเสนไปเอาอยาตามจุดประสงค์ของมเหสีท้าพุทธเสนเลือกเอามาตัวหนึ่งที่แข็งแหงที่สุดสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ก่อนจะออกเดินทางไปนางยักษ์ได้มอบหนังสือให้เท้าพร้อมทั้งบอกว่าให้เจ้าเอานังสือนี้เมื่อให้นางกังหีเมื่อนางได้อ่านหนังสือนี้ เจ้าจะได้รับสิ่งที่เพีงพอใจของเจ้าเป็นอันมากถ้าพุทธเศนทับเอาหนังสือจากนางอยากแล้วมัดแขวนมัดแขวนคอมาและออกเดินทางไปเมื่อกล้จะถึงเมืองไวนยนลปติโดยเหตุว่าเท้าเดินทางอิดอ่อนไลายเมื่อมาหอดอามาหอดอาสมบทของฤาษีแห่งหนึ่งเท้าก็ลงจากมานงางสาวเมยเอาแห่งยุกองตนโพไซแล้วเท้าก็หลับไป ลือีได้มาพบและเห็นกหนังซื้อมัดแคว้นคอมาลือีก็เห็นภัยอันตรายจะมาถึงเท้าน้อยจึงลึบเนื้อความทิ่เก่ามานี่แล้วเขียนด้วยเนื้อความหม่ว่าสายน้อยผู้นี้เป็นลูกแห่งนางสุนทราที่ทรงมาให้เป็นผัวแห่งมึงคันว่าสายห่างมาถึงเมื่อใดให้มึงแต่งแปลงตอนฮับแล้วอภิเศกเอาเท้าเป็นเจ้าเป็นผัวโดยสวัสดีเธอ ้าพุทธเซนเดินทางต่อไปฮอดเมืองวัญญลปตินางกังหีเปิดหนังสือของแม่ออกอ่านแล้วก็หับเอาท้าพุทธเซนโดยความพอใจเพราะท้าพุทธเซนมีหูสมพนมผันอันงดงามมากเวลาเอากันแล้วนางกังหีก็พาผัวของตนไปสมส่วนอุทยานและแนะนำให้หูคของดีวิเศษทุกอย่างทุกประการ เป็นต้นว่า,วานยาต่างๆหลายชนิดวานยาดีมิเซนแล้วนี่เมื่อทิมไปบนใดบนนั้นก็จะกลายเป็นปลาไผ่น้ําเป็นนองเป็นไฟเพาแผ่นดินเป็นแม่น้ำแหนและลายยางอื่นๆเมื่อท้าพุทธเสนฮูสังดังนี้ท้าก็ดีใจจึสงสอกส่องทางที่จะรักนี้จากนางกังหีกลับไปนครหลวงวันหนึ่งท้าได้สั่งให้นางกังหีจัดการลินมโหรลศพ คบเงินให้เบาภัยทางเมืองมวลสืนส่วนเทาก็เอาเราแจกให้นางกังหีกินได้เลยเมื่อนางและสาวเมืองเมาเราก็พากันนอนหลับไปยังบงฮูเมื่อท้าพุทเสนเห็นนางกังหีและภัยพลอยากนอนหลับเงียบสงัดแล้วเท้าก็เข้าไปเอากงใจนางอยากสุนทลาเอาตาของนางสิบสองเอามากเบอร์ฮูฮาวมักหนาวฮูโฮและวานดีมีเซนหลายอย่าง แล้วเท้าพกขึ้นขีมาลักนีไปตอนกลางคืนเมื่อนางกลางหีสว่างเมื่อนางกลางหีสวงเราหูสึกขึ้นมาสองหาพัวบุห็นนางจึงเอาลีพลเอาติดตามเมื่อเท้าพุทธเสินเห็นดังนั้นก็เอาวานดีวิเศษความเกิดเป็นปลาพา้นำเป็นนองเป็นไฟเผาแผ่นดินตันทางที่นางจะติดตามมา นางก็เอาลีผลพันป้าไผ่ถมนงและมดไฟติดตามมาได้สุดท้ายท้าวก็เอาวานสนิทหนึ่งควางเกิดเป็นแม่น้ำใหญ่มีผู้เฟือนแปวไหลฟองฝาดตันทางทาง,างไว้นางกังหีเมื่อมาถึงแคมนม้ำนี่ก็ติดตามไปบ่ดยนางจึงเอือนหาผู้ให้กับขึ้น้วยความสเสน่หาหักแต่ท้าวกับนางจึงเอาภัยพลกับขึ้นสู่เมืองแห่งตน นางมีความโทมนัดขัดแคลนเี่นใจเป็นที่สุดบวกกินข้าวกินน้ำและอาหารในที่สุดก็ตายไปก่อนใจจะขานางไว้วอนเทวดาขอผูกกำเวนแก่พัวขอให้ท้าวจงตายยังความเสน่หาหักเมืินดังนางท้าพุทธเจนเมื่อไปหอนนครหลวงแล้วก็หิบไปหาที่อยู่ของแม่และป้าของตนแล้วก็เอามักเวรหู่หามังนาะฮูโูบีบใส่ตานางสิองแล้วก็หงแจงคืนมาดังเดิม จากนั้นเทาก็เข้าไปไว้พญาพอแห่งตนในพราสวังนางยักษ์สุนทรามาเห็นเทาก็อัศจรรย์พ่อวาโตได้เขียนหนังสือให้นางกังฮีจีก้กินเท้าแล้วเป็นประการใดจึงบก,กินแลกกับให้คืนมาได้ด้วยความพิโรธโกรธแค้นสนั้นนาะงจึงจำแรงแปลงโสมให้กลายเป็นหุ่มอย่างเหมือนเดิมและกระโดดไปจะจี้กินเทาพุทธเศนท้าพุทธเศนก็เอาดาบตัดกงใจของนางยักษ ให้ขาดนางยักษ์จึงลมตายไปในขณะนั้นเมื่อนางยักสูญทลาตายแล้วท้าวพุทธเซนก็ไปยังเอาแม่และป่าแห่งตนกับเข้าในพระราชวังน้ำพญาปาลุทธเซนตนดังเดิม เสร็จแล้วเท้าก็ลาพระยาตนพ่อแม่ปากับคืนเมื่อหานางกังฮีผููเป็นเมียพอไปถึงเมืองไวยาลัปฏิก็เห็นนางกังฮีตายอยู่ด้วยความผูกกรรมไม้เวรนของนางกังฮีดังกล่าวท้าก็เกิดความสเสียหาหางนางที่สุดจนใจบ่อาจจัดตั้งต้นอยู่ได้จึงสรบเท้าลงแล้วก็ขาดใจตายนำนางกังฮี เมื่อท้าพุทธเซนตายไปนั่นได้นำเอาหัวมุนตินนางกังฮีอยู่เทพไทยอยู่ในสวรรค์ลีงเห็นดังนั้นจึงพิจารณาเห็นว่าเป็นสิ่งบกควรต่อไปในภายพักน้ผู้ยิ่งจะคมผู้สายขึ้นไปจึงลงมาตาวศพท้าพุทธเซน